สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม รายการ Leo Game TV อยู่กับผมครับโจอี้ครับ อ๋อครับ วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ ก็จะมา รีวิว มอดแปลงร่าง Minecraft 0.14.1 นะครับ ก็เพิ่งออกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าออกวัน ไหนมา ก็พอนานแล้ว ไม่ถึงอาทิตย์ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็ ตัวแรกเป็นไก่ไก่ครับ น้องไก่ไก่เรา ไก่ย่าง5 ดาวครับ ตัวที่สองเป็นโอ้โหงัว ลืมบอกไปครับ มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ภาษาของมัน อันนี้ สามก็นี่ครับงัวครับงัวเห็ด เนี่ยครับมันอันนี้นะครับ มันเป็น ดูครับ มันไม่ใช่หมูนะครับพอกดไปมันเป็นหมูครับไม่รู้เป็นภาษาอะไรครับ ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ หนูก็ไม่รู้ครับ อันนี้บั๊กของมันครับ แกะไม่มีหัวครับตายห่าละ แต่กดนี่ครับ นี่ค้างคาวผมชอบนะค้างคาวเนี่ย ทำได้เหมือนจริงๆนะ แล้วนี่อะไรซอมบี้ถือดาบเพชร จะต้องลองดูนะครับ ดูท่าตีนะโอ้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  ถ้าเป็นผู้หญิงนี่นมสั่นเลยนะครับดูเรียบ โอ้ตีสองมือเลยเท่เท่เท่ นี่ก็พิกซอมบี้โห มีแต่กระดูกตายแล้ว นี่พิกซอมบี้แล้วก็นี่ครับ ตัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ใครรู้จักครับผมไม่ค่อยได้ เห็นมันนะ ไม่รู้จักชื่อ monster ตัวหาเหวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้แล้วก็ตัวนี้ครับ โอ้โห skeleton โอ้โห ไม่สิ skeleton ต้องถือธนูใช่ไหม งั้นเราก็จัดให้เขาหน่อยครับ เหมือน skeleton นะครับ โอ้เหือเออเหือ ฟู ฟู skeleton skeleton โอ้โหเหมือนมากเลย ไหนครับ skeleton ใช่ไหมอันนี้อุ้ยนอนกระดึบกระดึบ กระดึบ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  ผมเห็นนี่อัปลักษณ์เลย ผมไม่ค่อยชอบนะไอตัวเนี้ย อัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว อันนี้ creeper วู้ แต่ถ้ามันมี skin เอ้ยไม่ใช่สิ skill แบบ ระเบิดอะไรได้อะไรอย่างนี้ ผมว่าจะดีมากกว่านะครับ มันต้องระเบิดได้สิ ขออภัยครับ สุนัขผมเห่าอะไรไม่รู้ครับ นี่ก็ไม่รู้ นี่เป็ดครับ นี่ของผมเป็นบักครับ บักครับพูดผิด ขออภัยครับ นี่ความไม่สะดวกนี่ก็บักอีกแล้วครับ ไม่สะดวกจริงๆครับ นี่โกเลมครับ โกเลมถือดอกไม้ คิดได้ไงครับ โกเลมถือดอกไม้ นี่ใช่ไหมโอ้นี่เสือครับ นี่ก็เป็นบั๊กอย่างหนึ่งครับ ดูครับ เวลานั่ง ยังเร็วครับ ดูครับ เวลายืน ช้าช้าโอ้โห มันมาซุ่มมะ ซุ่มไหม เขาเรียกว่าซุ่มไหม เนี่ยครับอันสุดท้าย เป็นขวดลอยได้ ทำไมได้ โอ้โห ขวดยิงได้ ปั๊บ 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 โอ้นะ งั้นก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใด ก็ ขออนุญาต ขอกราบแทบเท้าเลยนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ถ้าผิดตรงไหนก็ ให้บอกให้กล่าวกันได้ ติชมกันได้ครับ ไม่ว่าไม่ด่าครับ ไม่กัดด้วยครับ เพราะถ้าดูแล้วก็ติดใจก็กดไลค์กดแชร์หรือกดแชร์หรือกดสับตะไคร้ครับ หรือซับตะไคร้อะไรที่นั่นแหละครับ งั้นก็ bye bye เรามาจบกันด้วย นี่ครับ creeper โอ้โห creeper ยิงธนูครับ ว้า bye bye